ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งปอดทางโลกออนไลน์เยอะมาก ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยในหมู่คนออนไลน์เป็นอย่างมากว่ามะเร็งปอดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราเลยเอาความรู้เรื่องนี้มา upskill กันสักหน่อยครับ นักวิจัยได้ค้นพบว่ามลพิษทางอากาศนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งปอดได้อย่างไร ซึ่งจะถือเป็นการค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจถึงการเกิดขึ้นของเนื้องอก โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เคยแม้แต่จะสูบบุหรี่เลย ทีมวิจัยสถาบันฟรานซิสคริกในกรุงลอนดอนได้ระบุว่า มลพิษทางอากาศก่อให้เกิดมะเร็งปอดได้จริง ด้วยการกระตุ้นหรือการปลุกเซลล์เก่าๆที่เสียหายขึ้นมา มากกว่าการสร้างความเสียหายให้เซลล์ตามความเชื่อเดิม หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระดับโลกคือศาสตราจารย์ชาลส์ สเวนตันนะครับระบุว่าการค้นพบดังกล่าวทำให้วงการแพทย์เข้าสู่ยุคใหม่ และอาจจะนำไปสู่การพัฒนาตัวยาเพื่อยับยั้งมะเร็งไม่ให้ก่อตัวขึ้น โดยปกติแล้วการก่อตัวของมะเร็งจะเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้นตอน คือเริ่มจากเซลล์ที่แข็งแรง แล้วเกิดการกลายพันธุ์ในระดับสายพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ จนถึงจุดที่กลายเป็นเซลล์ผิดปกติ สู่เซลล์มะเร็ง และจะเติบโตอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ความคิดการเกิดมะเร็งเช่นนี้นั้นมีปัญหาเพราะว่าการกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งได้เกิดขึ้นในเนื้อเยื่อที่แข็งแรง แต่กลับกลายไปว่า ต้นตอของมะเร็งรวมถึงมลพิษทางอากาศ ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ แต่เป็นการกระตุ้นเซลล์ที่เสียหายให้กลับมาทำงานอีกครั้งมากกว่า นักวิจัยซึ่งทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย College London หรือ ยู ซี แอล นะครับได้ค้นพบหลักฐานถึงแนวคิดใหม่ ถึงการเกิดของมะเร็ง โดยเฉพาะในบุคคลที่ไม่สูบบุหรี่ โดยได้ระบุว่าอันที่จริงแล้วความเสียหายได้ฝังตัวอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเซลล์ ในระหว่างที่เราเติบโตและมีอายุมากขึ้น แต่ว่าก็จะต้องมีสิ่งที่มากระตุ้นความเสียหายใน ดี เอ็น เอ ของเซลล์ก่อน มันถึงจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ การค้นพบในครั้งนี้ครับมาจากการตรวจสอบว่าทำไมบุคคลที่ไม่สูบบุหรี่ถึงเป็นโรคมะเร็งปอด แน่นอนครับสาเหตุส่วนใหญ่ของผู้ป่วยมะเร็งปอดนั้นจะมาจากการสูบบุหรี่ แต่ก็ค้นพบว่าหนึ่งในสิบของผู้ป่วยมะเร็งปอดในสหราชอาณาจักรนั้นมีสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศ ทีมวิจัยของสถาบันฟรานซิสคริกให้ความสำคัญกับอนุภาคฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์ และเมื่อดำเนินการทดลองในสัตว์และมนุษย์โดยละเอียดแล้ว พวกเขาพบว่าสถานที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง จะพบผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดที่ไม่ได้เกิดจากการสูบบุหรี่ในสัดส่วนที่มากขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกนั้นก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มีมลพิษแหละ
ต้องหาเงิน
ต้องหาใช่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรนะครับ
เศรษฐกิจ ใช่ครับ
ซึ่งทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าอยากจะบอกทุกๆคนครับ ประกาศให้ทราบเลยครับว่าสมาคม ดี เทค และ Splash Interactive ของเรานะครับ ที่เราได้เติมเต็มความตั้งใจมาตลอด สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ปีหน้านี้นะครับ เราจะขับเคลื่อนนะครับ เติมเต็มทุกความตั้งใจนะครับ ด้วยคอนเซปต์ที่ชื่อว่า
Come out.
ออกมาติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
Facebook TKN Techknownow Line แล้วก็ YouTube Splash Interactive ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วพบกันให้ได้ทางโลกออนไลน์ วันนี้ผมกับจัสตินลาไปก่อน สวัสดีครับ